ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาออยเชื่อว่าหลายคนน่าจะกินเยอะมากกว่าปกตินะคะ หมูกระทะเอยชาบูเอยของหวานจนไปถึงของฝากคนรอบตัว แล้วพอดีก็มาเปิดตู้เสื้อผ้าแล้วก็เจอเครื่องชั่งแล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ยแบบนี้ฉันไม่โอเคกับตัวเองเลยออยมองว่าการกินแหลกในช่วงเทศกาลไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่นะคะเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนเคยเจอกันเลยแต่สิ่งสำคัญเนี่ยหลังจากนั้นต่างหากว่าเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรกับตัวเองสิ่งที่ออยเห็นบ่อยมากนะคะพอเริ่มปีใหม่หลายคนมักจะเริ่มตั้งเป้าใหญ่ทันทีการลดน้ำหนักเร็วต้องออกกำลังกายทุกวันจะต้องกินดี 100% จะต้องห้ามกินแหลกจะต้องไม่กินขนมโอ้โหสิ่งเหล่านี้นะมันจะเป็นความเครียดให้กับร่างกายมากกว่าค่ะ แต่ในชีวิตจริงของเราอะเรายังต้องทำงานเรายังต้องดูแลครอบครัวเรายังต้องเจอรถติดเราต้องเจอความเครียดเรายังต้องเจอเวลาน้อยเราต้องกลับไปลูปเดิมแต่ถ้าเกิดเราเริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าไม่สอดคล้องกับงานที่เราทำอยู่หรือชีวิตที่เราเป็นอยู่จริงนะคะสมองเนี่ยมันจะต่อต้านทันทีนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็จะโทษตัวเองว่าเป็นเพราะเราไม่มีวินัยเองเอาเป็นว่าวันปีใหม่ออยมาแนะนำ mindset ดีๆแล้วก็มุมมองใหม่ๆให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะคะวินัยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่การไปออกกำลังกายและแต่มันคือการตัดสินใจเล็กๆตลอดทั้งวันเช่นตอนเช้าเนี่ยถ้าเรารู้ว่าวันนี้เปิดเรียนมาเนี่ยหรือว่าเปิดทำงานมาเนี่ยยุ่งแน่นอนประชุมเพียบเลยนะคะให้เลือกกินอาหารที่อิ่มก่อนนะคะที่ทำให้ไม่หิวทั้งวันเน้นโปรตีนกับผักเนี่ยนะคะเป็นหลักแทนการอดนะคะแล้วมันไปหลุดตอนเย็นอันนี้ไม่โอเคเลยค่ะส่วนระหว่างวันนะคะถ้าเกิดไม่มีเวลาออกกำลังกายตื่นเช้าไม่ได้นะคะอาจจะเลือกในการเดินนะคะบันไดแทนการใช้ลิฟต์เข้าใจแล้วค่ะเวลาเปิดทำงานเวลาเปิดเรียนมาหลายคนอาจจะรู้สึกล้าในตอนเย็นนะคะแนะนำให้นอนให้เร็วขึ้นนะคะพยายามอย่าออกกำลังกายเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยอาจจะหงุดหงิดนะคะแล้วก็รู้สึกว่าหมดแรงนะคะประเด็นคือต้องการให้ตื่นแต่เช้านะคะเพื่อมาออกกำลังกายเบาๆแค่5นาทีหรือ10นาทีเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ เอาจริงๆนะคะการเริ่มทำสิ่งเล็กๆเหล่านี้นะคะมันคือวินัยที่คนส่วนใหญ่มองไม่ค่อยเห็นจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายเราเปลี่ยนจริงบางคนอาจจะตั้งเป้าไว้มากเกินไปว่าจะต้องออกกำลังกายเนี่ย1ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงในตอนแรกเลยประเด็นคือตื่นให้ได้ก่อนดีกว่าไหมนะคะเริ่มต้นสิ่งเล็กๆใส่รองเท้าให้ได้เปลี่ยนชุดออกกำลังกายให้ได้ก่อนหลังจากนั้นไม่ต้องทำอะไรเลยก็ยังได้ค่ะ mindset แล้วก็วินัยที่ออยแนะนำเนี่ยนะคะมันสามารถใช้ได้ทั้งการลดน้ำหนักการเพิ่ม performance นะคะไม่สามารถแยกออกจากชีวิตประจำวันได้เพราะโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดเราทำวินัยอะไรที่มันเป็นซ้ำๆซ้ำๆทีละเล็กละน้อยทุกๆวันนะคะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนกลายเป็นพฤติกรรมของเราได้และถ้าเกิดคุณซ้อมหนักจนเกินไปแต่กินไม่เป็นเวลาเนี่ยสุดท้ายร่างกายมันก็จะเครียดแล้วก็เก็บไขมันแล้วก็ performance เราก็ไม่ดีสุดท้ายเนี่ยบางทีคุณคนอาหารเก่งนะคะแต่ไม่ยอมนอนนะคะ performance ก็จะไม่มาเหมือนกันดังนั้นนะคะออยแนะนำเลยว่าพยายามอย่าตั้งเป้าหมายหรือวางแผนให้สวยงามนะคะแต่ทำแผนของคุณเนี่ยให้ดีที่สุดสามารถใช้ชีวิตอยู่กับมันได้ความเป็นจริงนะคะไม่เพ้อฝันจนเกินไปว่าใน2เดือนฉันจะลดได้5โล10โลอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยในเรื่องของวิธีการดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการปรับการกินการออกกำลังกายการลดไขมัน หรือเพิ่ม performance อะไรให้กับร่างกายนะคะ ออยมีวิธีการให้ทุกคนเสมอค่ะ แล้วก็มีอย่างละเอียดด้วย แต่ว่าอยากให้ทุกคนเริ่ม mindset จากการที่เราเริ่มทีละนิดละน้อย มีวินัยในวันแรกดีกว่าค่ะ เพราะวินัยที่แท้จริงนะคะ มันไม่ใช่การบังคับตัวเอง แต่มันคือการไม่ทิ้งตัวเอง แล้วก็ค่อยๆ พากันไปถึงเป้าหมายทีละเล็กละน้อยค่ะ ดังนั้นเนี่ยการพัฒนาตัวเองวันละ 1%นะคะ มันถึงทำใช้กับเราได้ดีทีเดียวเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเกิดใครยังงงแล้วก็สงสัยว่าตัวเองจะต้องปรับตัวยังไงนะคะ จะต้องปรับการกินการออกกำลังกาย เฉพาะบุคคลยังไงนะคะ เพราะว่าปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ พี่ออยจะสามารถที่จะวิเคราะห์ไขมันกล้ามเนื้อน้ำแล้วก็กระดูกที่เป็นองค์ประกอบของร่างกายแต่ละคนอย่างละเอียด แล้วก็ปรับตารางออกกำลังกายการกินของแต่ละคนให้เลยค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ฝากเซฟไว้แล้วก็แชร์ให้เพื่อนด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ